ทำงานกับใจมันได้ 100% ไงพี่คุณภาพมันเต็มร้อยกว่าร้านผมมันเน้นคุณภาพมีมาตรฐานที่สูงเพื่อที่ให้รถลูกค้าเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดคือดีบอกดีครับไม่ดีบอกไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอันนี้ดีครับดีครับคือยิ้มหวานให้อย่างเดียวอะทุกอย่างดีหมดเลยแต่ในความเป็นจริงบางทีถ้าเขาเกิดอันตรายขึ้นมาผมถามว่ามันจะเกิดกับใครสุดท้ายมันก็ลงที่ร้านอยู่ดีต้องมีปะทะกันบ้างเล็กน้อยเพื่อให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วใครใหญ่ ร้านศักดิ์ศิริบิ๊กไบค์นะครับเราอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็ต้นกำเนิดของร้านเนี่ยครับเขาเริ่มมาจากรุ่นพ่อครับพ่อผมเนี่ยก็คือทำงานเป็นหัวหน้าช่างของทางร้านสิริเรซซิ่งก่อนพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นขายอะไหล่ส่งออกแทนพ่อผมเนี่ยก็เลยนำส่วนของงานซ่อมเนี่ยครับมาเปิดเองแล้วก็เปลี่ยนชื่อว่าศักดิ์แล้วก็ตามด้วยสิริบิ๊กไบค์ มันมีที่มาที่ไปของมันนะครับมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งในสังคมเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆโดยคนพื้นเพที่นี่ครับรู้ที่มาที่ไปของแต่ละคนอยู่แล้วหาดใหญ่มันแคบครับไปตรงไหนก็รู้จักกันหมด
ธุรกิจจากรุ่นพ่อส่งผ่านสู่รุ่นลูกแบบสุดวิสัย บัณฑิตหนุ่มสาขานิเทศศาสตร์ ต้องผันตัวเองมาดูแลอู่บิ๊กไบค์ชื่อดังของหาดใหญ่อย่างไม่ทันตั้งตัว
5-6 ปีที่แล้วครับพ่อก็ล้มลงไปเลยแล้วแบบก็วันรุ่งขึ้นคือก็ต้องขึ้นมาแทนพ่อครับเราก็ไม่รู้ว่าทำไงครับก็ใช้วิธีการค้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องพ่อครับแล้วก็เอามาอ่านส่วนใหญ่จะเป็นแต่พวกบิลพวกใบสินค้าอะไรครับที่แบบพ่อติดต่อกับใครบ้างสินค้านี้ซื้อที่ไหนอะไรยังไงแล้วเราก็โทรไปหาเขาครับเฮ้ยพี่พอดีพ่อผมไม่สบายนะเดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นคนโทรนะผมชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ก็คือเหมือนแนะนำตัวให้เขารู้จักครับ ผมเจอเนี่ยที่หนักก็คือลูกน้องไม่ยอมรับอันนี้หนักที่สุดเลยเหตุการณ์ที่ช้าที่สุดคือเหมือนสั่งไปแล้วลูกน้องเฉยเหมือนเราไม่อยู่ครับทำไมเขาไม่ support เราเหมือนที่เขา support พ่อเราทั้งที่เราก็เป็นลูกเราต้องพิสูจน์ตัวเองแบบทุกสิ่งทุกอย่างเราก็แค่คิดในใจว่าวันหนึ่งที่เราพิสูจน์ให้เขาเห็นจริงๆเขาก็จะเป็นคนเดินมาหาเราเองจริงๆก็ผมมาใช้เวลาประมาณปีหนึ่งกว่าที่แบบเขาจะยอมรับแล้วก็แบบทำเหมือนกับที่เราอยากให้เป็นทำตามกฎระเบียบทำตามมาตรฐานเราทุกอย่างที่เราอยากให้ร้านเป็นมาถึงทุกวันนี้ครับทำทุกอย่างครับที่เราอยากให้เขาทำเอาว่าเรื่องง่ายๆครับไม่ต้องซ่อมรถหรอกกวาดขยะครับ ล้างห้องน้ำถ้าอยากให้เขาทำให้มันสะอาดเหมือนที่เราอยากได้เราต้องทำให้เขาดูก่อนว่ามันสะอาดยังไงคือพอเราทำสักครึ่งหนึ่งครับจะมีหนึ่งคนที่เห็นว่าสมควรที่จะช่วยจริงๆมันได้หลายอย่างนะกับการที่ไม่ต้องแบบโปรยเงินอย่างเดียวอ่ะคุณได้โบนัสนู่นนี่นั่นให้แต่เงินนะครับจริงๆตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าคนที่ใจกับเราจริงๆอ่ะมีแค่ไหนคนอื่นที่มันไม่ใจมันก็จะออกกันไปเองครับทำงานกับใจมันได้ 100% ไงพี่คุณภาพมันเต็มร้อยกว่า พ่อผมเนี่ยอยู่รอดมาเป็น20 ปีเพราะว่าเขามีจุดยืนที่ของเขาที่ชัดเจนเขาส่งต่อมาให้เราซึ่งแนวคิดเนี่ยเวลามองลูกค้าทำธุรกิจเพื่อที่ให้ได้มาซึ่งคุณภาพรายได้ที่มันทำให้ธุรกิจอยู่รอดเพราะว่าถ้าเราเอาแต่ชื่อเสียงแต่แบบคิดแบบถูกๆมันก็อยู่ไม่รอดครับมันต้องใช้คำว่าบริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์คือลูกค้าเหมือนแบบพี่น้องอ่ะร้านผมมันเน้นคุณภาพมีมาตรฐานที่สูงเพื่อที่ให้รถลูกค้าเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเพราะว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยมันละเอียดอ่อนครับต้องใส่ใจมากๆคือดีบอกดีครับไม่ดีบอกไม่ดีพี่จะทำถ้าไม่ดีก็พี่ก็ต้องรับได้เพราะผมแจ้งแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอันนี้ดีครับดีครับคือยิ้มหวานให้อย่างเดียวอะทุกอย่างดีหมดเลยแต่ในความเป็นจริงบางทีถ้าเขาเกิดอันตรายขึ้นมาผมถามว่ามันจะเกิดกับใครสุดท้ายมันก็ลงที่ร้านอยู่ดีบางทีรถของลูกค้าเนี่ยก็มีราคาค่อนข้างสูงสำคัญคืออุปกรณ์หรือเครื่องมือเนี่ยต้องตรงกับการใช้งานของรุ่นนั้นๆส่วนของวัตถุดิบแล้วก็สินค้าคือเหมือนน้ำมันเครื่องที่ผมเอามาผมก็มีการทดสอบกับรถตัวเองในประเภทนั้นๆดูว่า performance หรือว่าประสิทธิภาพของมันในการปกป้องความลื่นไหลของเครื่องยนต์เสียงความนุ่มนวลของเกียร์ของคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยครับเลือกก่อน1ชั้นแล้วก็มาทดสอบ1ชั้นได้มาว่าอันไหนดีสุดก็เอานั้นมาขายคือ Idemitsu ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเขาก็มีตั้งแต่รถทั่วไปแล้วก็ขึ้นมาจาก300 cc เป็นถึงตัว 1000 cc เป็นพวก superbike อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถที่จะใส่ Idemitsu ได้มันจะมีความบริสุทธิ์แล้วก็มีความทนทานการปกป้องที่ดีกว่าเกรดน้ำมันเครื่องทั่วไป ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าหน้าร้านนี่คือมาได้ตลอดเท่าไหร่ก็ได้รับไม่อั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้างานซ่อมเนี่ยอาจจะต้องรอตามคิวว่าซ่อมหนักซ่อมเบาคือถ้าลูกค้าสะดวกที่จะเอารถมาจอดที่ร้านเลยก็ยินดีครับแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็จอดที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวถึงคิวผมโทรไปก็โทรมานัดก่อนได้พยายาม take care ลูกค้าให้เหมือนวันแรกที่ลูกค้าเจอเราทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดเขาก็จะบอกต่อกันเองครับว่าร้านดีแบบในรูปแบบไหนที่ตามที่เขาได้รับอยากให้ลูกค้าทำในสิ่งที่ดีครับคือสิ่งที่ไม่ดีใครๆก็ทำได้ผมฝากการมองว่าสิ่งไหนมันสมควรกับรถเรามากกว่าความที่ว่าเอ้ยร้านนู้นถูกกว่าร้านนี้ถูกกว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าผมใจให้คุณขนาดไหนเวลาทำรถอ่ะคือลองเข้ามาเดี๋ยวดิ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu